อันนั้น อันนั้นก็เป็นทางหนึ่ง แต่ถ้าหากสมมติมีช่องว่าต่อไปนี้เราขอสนับสนุนมูลนิธิสัมมาชีพ หรืออย่างบางคนบอกว่าอาจจะสนับสนุนมูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย มูลนิธิหรือสสสอย่างนี้เป็นต้นก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าจะทำให้เราได้มีโอกาสจะส่งเสริมหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มากขึ้น ทำไม เราจะไม่ใช้ระบบการคลังในการที่พยายามส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านการศึกษา ตั้งแต่เรื่อง เราให้เป็นคูปองการศึกษาสำหรับเด็กที่ยากจน ทำไมไม่มีการจัดสรร เงินเดือน ถ้าเราบอกว่าครูคือบุคลากรที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะครูในช่วงวัยแรก เรียนของลูกหลานของเรา วันนี้อย่างที่มีคนพูดว่าไม่รู้จะเรียนอะไรก็ไปเรียนครู ไม่รู้จะมีอาชีพอะไรก็มีอาชีพครู ก็เพราะว่าเราตีคุณค่าของครูเนี่ยต่ำมาก ในวงการแพทย์เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีปัญหาเรื่องขาดแคลนแพทย์ในชนบท เราบอกว่าเพราะฉะนั้นให้เงินเพิ่มให้กับแพทย์ที่ทำงานในชนบท ซึ่งเรื่องนี้เป็นนโยบายการคลังที่ทำได้ไม่ยากนะก็คือ ครูที่สำหรับเป็นครูวัยประถม ครูที่อยู่ในท้องถิ่นที่ห่างไกล ก็สามารถที่จะจัดสรรเงินที่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกว่าคนที่มีความรู้ความสามารถไม่รู้สึกว่าตัวเองเสียสละจนเกินไป สามารถจะไปเป็นครูให้กับเด็กๆ ทำไมเราไม่ใช้นโยบายการคลังสร้างเสริมประกันสังคมภาคประชาชน วันนี้เรามีประกันสังคมภาคธุรกิจ คนที่อยู่ในประกันสังคมที่รัฐ ได้จ่ายเงินเพิ่มเติมอุดหนุนต้องเป็นบริษัทหรือห้างร้านที่มีคนตั้งหนึ่งคนขึ้นไป แล้วเกษตรกร แล้วผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งไม่มีข่ายอย่างนี้จะทำยังไง มีผู้เสนอแนวคิดว่าเราสร้างประกันสังคมภาคเอกชนได้ไหม แล้วถ้าหากจะเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน อาจจะเริ่มต้นที่กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ ซึ่งตอนนี้เริ่มเกิดขึ้นหลายๆแห่ง ว่าถ้าหากประชาชน ได้จ่ายเงินส่วนหนึ่งเพื่อเป็นประกันสังคมรัฐสมทบส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เราทำหลายๆเรื่องที่บอกว่าเราอยากจะเป็น welfare state วันนี้มีคนบอกว่าถ้าเป็น welfare state มันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า พึ่งพิงเงินสวัสดิการจากรัฐมากเกินไปหรือเปล่า มีแนวคิดว่าเราสร้าง workfare state ได้ไหม นี่คนที่สูงอายุ คนที่มีความรู้มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ ภาคเกษตรกรรม หรือภาคอื่นๆ ทำอย่างไรที่จะทำให้ ท่านเหล่านั้นสามารถที่เข้ามามีบทบาทในการ ช่วยในการพัฒนาท้องถิ่น มาเป็นครูสอนให้กับเด็กๆ มามีบทบาทในเรื่องของการพัฒนาคน ทำไมเราถึงไม่เอาเงินกองทุนของกทช กรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เอาไปสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้กับท้องถิ่นที่ห่างไกล บางที่ไปสายโดยสายไม่ได้ มันก็มีระบบไร้สายอย่างเช่น WiMAX ซึ่งแนวคิดอย่างนี้ที่เราเรียกว่า ยู เอส โอ Universal Service Obligation เป็นเรื่องที่กทช.สามารถนำเงินเอาไปสร้างเครือข่าย ทำให้เกิดการโยงใย ค้นหาความรู้เนี่ยให้กับท้องถิ่นที่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเด็กนักเรียนนะครับ นั้นผมอยากจะ เรียนว่า วันนี้การคลังเพื่อสังคมมันต้องตีโจทย์ให้ไกล จากการที่แค่ลดความเหลื่อมล้ำของรายได้ เพราะว่าไปถึงโจทย์จุดนั้นเนี่ยมันได้พิสูจน์ในหลายๆประเทศแล้วว่ามันไม่ได้เป็นคำตอบ นั้น การคลังเพื่อสังคมที่แท้จริงก็คือการสร้าง ความสุข สร้างให้เกิดความปลอดภัย ต่อการเผชิญกับวิกฤตต่างๆที่จะมาในชีวิตของคน สร้างโอกาสและอิสระในการที่จะเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงความรู้เข้าถึงแหล่งทุน และสำคัญคือสร้างจิตอาสา ทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองได้ทำความดีเพื่อคนอื่น บิลเกตส์ เมื่อสัก เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา เป็นมารร้ายของคนในวงการไอทีทั่วโลก แต่วันนี้บิลเกตส์กลายเป็นนักบุญ เพราะบิลเกตส์ได้ใช้เงินจำนวนมากที่อยู่ในทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยเพื่องานวิจัย แก้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บในประเทศที่ด้อยพัฒนา วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็น เศรษฐีอันดับต้นๆ บางครั้งรองจากบิลเกตส์บางครั้งก็นำบิลเกตส์แต่ตอนนี้สิจะเป็นอันดับสองอันดับสาม บริจาคเงินให้กับมูลนิธิ บิลเมลินดาเกตส์ จำนวนมากโดยที่ไม่ยอมตั้งมูลนิธิของตัวเองและบอกว่าต้องการสนับสนุนให้ มูลนิธิของเกตส์เนี่ยได้มีโอกาสทำเรื่องที่เป็นเรื่องดีงามได้มากขึ้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นมหาเศรษฐีมีเงินเป็นล้านล้าน ที่อ่านเรื่องของเขาคือว่ายังอยู่ในบ้านหลังเดิม เมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว ขับรถคันเดิม ใช้นาฬิกาเดิมๆ คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ซึ่งผมได้เอ่ยถึงเมื่อตอนต้นที่เป็นประธานของหลักทรัพย์ภัทร ก็คงมีเงินเยอะนะครับ ผมคิดว่าท่านคงมีเงินเป็นหลายร้อยล้านน่ะ แต่ว่าท่านมีความสุขตอนที่มาทำเรื่องมูลนิธิหอจดหมายเหตุของพุทธอินทปัญโย นั้นผมเรียนทุกท่านว่า บางทีความสุขมันไม่ได้เกิดจากการมีเงินมากขึ้น มีคนถามผมว่า อยากเป็นรัฐมนตรีอีกครั้งไหม เป็นมาแล้ว เป็นอีกครั้งก็ไม่ได้ทำให้ความสุขมากขึ้น ความสุขที่ตอนนี้ยังอยู่ในใจอยู่เสมอก็คือ ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ขับเคลื่อน นโยบายที่ดีที่สุดนโยบายหนึ่งก็คือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ ในช่วงนี้เราจะเปิดให้ท่านผู้นำได้มีโอกาสร่วมอภิปรายกับคุณหมอสักสิบนาทีดีไหมคะก่อนไปเบรก นะคะเรายังคงยังไม่ค่อย หิวอาหารเที่ยงเท่าไหร่นะคะค่ะสักสิบนาทีค่ะมีท่านใดอยากจะซักถามไหมคะเรียนเชิญค่ะ แนะนำตัวแล้วก็ที่ไมโครโฟนเลยค่ะ
ครับ ผมสวจากจังหวัดอุทัยสิงห์ชัยชุ่มทอง วันนี้เป็นวันแรกก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่เพื่อนได้โทรไปบอกว่าอยากให้เข้ามาเรียนผมไม่รีรอนะครับเพราะว่าด้วยส่วนตัวนั้นจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับผู้ใดมากมายเพราะอาชีพหลักคือสถาปนิก การที่ได้เข้ามาเป็นนักการเมืองก็ยังอยากจะค้นหา ว่า สังคมเนี่ยได้ด่าได้ว่าเหลือเกินว่านักการเมืองเลวอะไรทำนองนั้นนะครับ ตลอดสองปีที่ผ่านมา ได้ไปอบรมหลายหลักสูตร ก็ได้เห็นความกระจ่าง และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะแสดงความเห็น ครับอันนี้คือพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวในเบื้องต้น แล้วก็มีมุมมองในหลายอย่าง ที่ผมคิดว่า สังคมเราเนี่ยเราลืมมองตัวเอง นะครับ ตอนนี้ผมพบแต่พบแต่จะคำว่าสังคมไทยเนี่ยลืมมองตัวเองนะครับมองแต่คนอื่น สำหรับคุณหมอนั้น ท่านไม่รู้จักผมหรอกแต่ผมรู้จักท่าน นะครับเพราะว่า ผมนั้นน่ะถึงแม้จะเป็นสถาปนิกก็จริงแต่ด้วยความเป็นคนไทยเกิดในสังคมชนบท แล้วก็เป็นตระกูลนักการเมืองเพราะนั้นมันหนีไม่พ้นที่จะติดตามเหตุการณ์บ้านเมือง แต่ไม่ได้เรียนการปกครองติดตามการเมืองโดยใช้พฤติกรรมของนักการเมือง ผมเชื่อว่าถึงวันนี้ จับนักการเมืองขึ้นมาคนเนี่ยผมจะรู้เลยว่าคนนี้เป็นยังไง นะครับ คุณหมอเป็นคนหนึ่งที่ผมชื่นชม นะครับและศรัทธาอย่างยิ่ง ไม่เกี่ยวกับพรรคไม่เกี่ยวอะไรผมบอกแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พฤติกรรมของนักการเมือง เป็นตัวนำในสิ่งที่ตัวเองเรียนตัวเองที่ถึงตัวเองมีความรู้ ผมไม่ติดใจท่านคุณหมอครับที่มาพูดวันนี้ก็คือจริงๆที่อยากจะพูดมากคือ อาจารย์หมอประเวศซึ่งท่านกลับไปแล้ว นะครับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับท่าน เพราะสิ่งที่ท่านพูดวันนี้คือสิ่งที่ผมค้นหามานานว่า ประเทศไทยเราวันนี้ คุณหมอบอกว่าการพัฒนาประเทศต้องเริ่มจากชุมชน เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็คือชุมชนของประเทศไทยคนไทย แต่การที่ผมไม่ได้ไปเรียนปวรเรียนยปสเนี่ยผมเห็นเลยว่า นักพัฒนาหรือระบบการปกครองเราเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากพื้นฐานของ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของชาติ ประเทศประกอบด้วย ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ผมจะละไว้ว่าศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ผมละไว้ แต่คำว่าชาติคืออะไร ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต ถามว่าประเทศไทยขนาดนี้การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ